ส่งงานบ่มื้อนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ส่งงานอีกหนึ่งชุด
ไปทางใดเนาะ
อ่า อันนี้ลูกค้าอยู่อำเภอพิมาย
พิมายโคราช
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาจัดชุดไป
อ่า เขาบอกว่าเขาทีแรกเขาจะมาดูแค่ power อย่างเดียว
เออ
ครับ
ที่ไหนได้
อ่า test ให้ฟังถูกใจก็เลยจัดยกชุดเลย
ยังไม่ต้องไปพูดถึงชุดนั้นหรอกเดี๋ยวให้เฮียนิวมา
ใช่
present เอา
ได้
นี่พี่เห็นตัวนี้นี่ เผื่อบางคนเขาโดนใจนะตอมนี่
ใช่ครับ
อ่าเราอยู่กันที่ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศเนาะตอมเนาะ
ใช่ครับ
เอออ่ะมา เพื่อรายละเอียดคร่าวๆโอ้ rack สีแดงด้วยตอมเอ้ย
สวย
เพื่อ
มีคนถามซื้อเยอะมากเลยนะครับ
จริงนะ
แต่ผมไม่รู้ราคาไอ้ตัวเล็กสีแดง
เฮ้ย เอามาขายยังไงไม่รู้ราคาเหรอ
<laughs> อันนี้พี่ก้อยพี่พี่ก้อยแกสั่งมาให้แล้ว พอดีผมยังไม่ได้ดูราคา
เออค่อย
แต่ลูกค้าถามมาอยู่ ผมลืมราคาได้ครับ
ค่อยแชทมาแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ rack rack สีแดงแบบนี้แชทมาแล้วกันครับ
ใช่
ต้อมยังไม่รู้ไม่ทราบราคา
สามสี่ห้าหกอันนี้ประมาณหกหก U หกหกหรือแปดอันนี้สาม U เนาะสี่ U ห้า U หก U อ่ะ
เออ
ประมาณหก U นิดๆแต่สีแดงแจ่มมากเลยนะ
สวยมากสวยดี ใช่ จะดูเนื้องานสีแดงก่อน
ครับ อันนี้จะเป็นสีระเบิด
แจ๋วครับ เฮ้ย เอาต้มคาดเดาได้ไหม ชุดประมาณนี้ราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้พี่ก้อยเคยทำพร้อมดังนะสี่คูณสี่น่าจะไม่เกินเจ็ดหมื่น
ไม่เกินเจ็ดหมื่นเหรอ
อ่ามีตู้เบียดตู้กลางเลยนะ ที่พี่ก้อยเคยทำไว้นะ น่าจะประมาณเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดหกหกปลายเลยแหละหกหกปลายปลายเลยนะ
เฮ้ย ตีไปประมาณคร่าวๆเจ็ดหมื่น
ใช่น่าน่าจะชุดนี้หรือเปล่า
กลมๆ ถูกไหมอ่ะ ผิดขึ้นมาเดี๋ยวลูกค้าได้กำไรเลยนะ
เฮ้ยผิดขึ้นมางามใช่เลยนะ
เอาไล่ๆก่อนอันไล่คร่าวๆก่อนอะเอา
เฮ้ย ผมไล่ อันนี้นะอัน
อ่า
อัน อันนี้เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า
ครับ
ตัวนี้
อันนี้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณหกพันกว่าบาท
เก้าพันเก้าหกพัน
ใช่ครับ
ก็เป็นหมื่นกว่า
ใช่
รวม rack rack เป็นของอะไรเนี่ย เอ็น ทีเอส
อ่าเอ็น ที เอส อ่า ราคาหาย ราคาเขาเขาเอาออก ใช่ ตัวนี้ ใช่ ราคาเอาออก
หมื่นกว่า น่าจะสองหมื่นประมาณประมาณสองสองหมื่น
ตัวนี้น่าน่า น่าจะประมาณสามพัน
สองหมื่นกลางๆ
พอมันสี่ยูสามพันกว่า
เฮ้ยประมาณก็ก็ใช่ว่า rack rack นี้ก็ประมาณสองสองหมื่นดิ
ใช่ครับ
นะ
ใช่
เออแบบเปิดแบบไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายนะ
ใช่ครับ
ก็คือแบบเบาๆ
สิบอันนี้เปิดได้สิบแปดนิ้วไม่เกินพันสองร้อยวัตต์ ได้ channel ละสองใบ
ได้ channel ละสองดอก
ครับ อันนี้ก็สิบสองนิ้ว channel ละสองดอก แบบกำลังวัตต์ไม่ต้องเยอะมาก
เออ อืม
ครับ อันนี้สำหรับคนแบบงบต่ำกว่าแสน เอาง่ายๆ
อ่า
ชุดนี้ครับ
อ่างบตามแสนนะประมาณนี้
ใช่ครับ ต่ำกว่าแสน
อันนี้เป็นของซาเวส
ใช่สองทาง อันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ค่ะ อันนี้
อ่ะซาเวสเหมือนกัน
อีคิว Sound Base สามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อย
ครับ อันนี้ทาดา
ไม่
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสองพันหก
สองพันหก
ครับผม
แล้วก็ปลั๊ก
อ่าโปรยูโรเทคตัวนี้หนึ่งพันแปดร้อยบาท
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ครับ แต่ rack เดี๋ยวผมลืมราคา ผมอยากแจ้งราคา rack มากเลย สีแบบ
เออเนาะ
แจ่มมากเลย
แจ๋วอ่ะต้อมเว้ยสวยงามว่ะ mix sound base เท่าไหร่
อ๋อหกยู ลึกสิบสอง
หก ยู ลึกสิบสอง
ตัวนี้อยู่ สองพันหกร้อย
สองพันหกร้อย
ใช่ครับ
เออเอา
โดยประมาณ
เป็นเท่าไหร่วะพันพันเท่าไหร่นะ
พันเก้า
พันเก้าอันนี้
สามพันห้า
สามพันห้าเป็นเท่าไหร่สี่สี่พันห้าพัน
ใช่ครับ
หกพันแล้วถูกไหมถูกไหม
ผม
เอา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 เครื่องคิดเลขมาดิเดี๋ยวคำนวณแบบสดๆให้ดูเลย
สมองไม่วิ่งแล้วตอนเนี้ย พันเก้า
อ่ะพันเก้า
สามพันห้า
สามพันห้า
อันนี้เมื่อกี้ผมแจ้งสองหกป่ะ
เออ
อันนี้บวกพันแปด
บวกแรก
อ่าแหลกเมื่อกี้แจ้งคร่าวๆประมาณ สองพันหกร้อย บาท
อืม
ถูกไหมวะเจอเขาด่าหรือเปล่าปึ๊บอ่ะชุดนี้
ชุดนี้พร้อมแรกอ่ะ
หมื่นสองสี่ร้อย
หมื่นสองสี่ร้อยเอาบวกนี้เอาเอาบวก
อ่ะบวกเก้าพันเก้าร้อย
อ่ะ
อันนี้แจ้งไว้ประมาณนะครับประมาณ หกพัน แหลกตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กลางๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ยอันนี้คร่าวๆเด้อพี่น้องเอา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 เช็ค
ใช่ครับยังยังยังไม่รวมสายสัญญาณนะ
เออยังไม่รวมสายสัญญาณแค่อุปกรณ์ rack นะครับ
ใช่ครับ แค่แค่สองแหลกนี้
เออสอง rack เอาบวกบวก mix ไป mix sound base
อ่าตัวนี้สามเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน
ใช่ครับ
ยังไม่รวมสายสัญญาณนะครับผม
ใช่แต่ถ้ารวมออกมาสี่คูณสี่น่าจะเป็นราคาใกล้ๆกับที่ผมคำนวณเมื่อกี้นี้
เออ น่าจะอยู่ประมาณเจ็ด
แต่ต้องดูชุดตู้อีกทีนึง
ต้องดูชุดตู้แล้วก็ดอกลำโพงด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เออสวยวะ
เพราะผมชอบตรงสีแหลกเนี่ย
แจ๋วเลยเฉพาะชุดนี้อยู่คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ
ครับโดยประมาณ
โดยประมาณโดยที่ไม่รวมสายสัญญาณนะครับผมนะสายสัญญาณคิดว่าสายสัญญาณมันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าสายสัญญาณกับสายลำโพงถ้าอย่างดีก็สายสัญญาณอย่างดีรวมสายลำโพงยี่สิบห้าเมตรน่าจะมี สี่พัน กว่าบาท
สี่พันกว่าบาท
สี่ห้าพัน อ่ะประมาณนี้ครับ
สรุปไปก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ไอ้ สี่หมื่นห้าพัน
อ่าประมาณสี่หมื่นห้าพัน
อ่ะรวมรวมสายสัญญาณนะ
โดยประมาณนะครับ
เออแจ๋วเลย
แต่ผมมีโครงการอยู่ว่าจะทำไว้ให้ลูกค้าเลือกแบบเป็นหลายๆชุดอยู่อย่างชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผมทำไว้ที่โชว์
เออ เออ
ลูกค้ามาเห็นถูกใจเขาก็จัด
อ๋อมา
ใช่ครับ
เห็นไมค์วันนี้ตั้งไมค์ด้วย
ไม่พี่นิวไม่อันนี้เดี๋ยวขอราคาให้เป็นราคาที่พี่นิวแจ้งแล้วกันเพราะว่าพี่นิวจะจัดโปรโมชั่นแต่ผมไม่รู้ว่าแกจะแจ้งราคาไว้เท่าไหร่
อ๋อ เออเดี๋ยวรอรอรอเฮียนิวมาแล้วกัน
ใช่สำหรับลูกค้าที่แบบกำลังเล็งหาไมค์ลอยกัน
อืม
ครับ
เดี๋ยวรอแล้วกันครับเดี๋ยวรอเฮียมาเนาะก็เหมือนเดิมครับอยากได้อะไรก็ทักมาแล้วกันเนาะต้อมเนาะ
ใช่ ได้ครับ
ที่ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศครับเฟซบุ๊ก
ครับผม
ของต้อมก็
ถามทำไมเหมือนเดิม
ถามทำไมครับผม ถ้าเป็นของทางร้านก็
กิตติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศอ่าติดต่อสองช่องทางนะครับผมเจอเขาเรียกอะไรเพจปลอมหลอกลูกค้าไปเหมือนกัน
อืม อืม
อ่าเฟซหลักพี่นิวก็คืออานันต์ กิตติอีเล็กทรอนิกส์ส่วนเพจร้านก็กิตติอีเล็กทรอนิกส์แล้วก็เฟซผมถามทำไม
อืม
บัญชีโอนโอนอานันต์โบราณสุขเท่านั้นนะครับถ้าถ้านอกเหนือจากบัญชีนี้ก็โทรมาเช็คที่ร้านก่อนอันนี้ฝากด้วยนะครับ
เออ เอาเอาเป็นว่า ถ้าไม่ไม่ชัวร์ก็ถามต้อมก่อนก็ได้
ครับ
Facebook ถามทำไมครับว่าเนี่ย
ครับ
บัญชีที่จะโอนเนี่ยบัญชีนี้ใช่ไหมใช่ของทางร้านไหมเพราะบัญชีโอนมีแค่บัญชีเดียว
ครับ ใช่ ใช่ตอนนี้ตั้งบัญชีเดียวครับก็คือบัญชีพี่นิว
อืมก็คือชื่อบัญชี
ครับผม
อานันต์
อานันต์บุราณสุข
บุราณสุขครับอานันต์บุราณสุขนะครับพี่น้องบัญชีเดียวของเฮียนิวนะครับผมนะครับจะได้อะไรก็มาเอาเด้อพี่น้องนะครับนี่เยอะแยะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากต้อมเดี๋ยวรอเฮียนิวครับผมคลิปต่อครับผม
ครับเดี๋ยวรอพี่นิวเดี๋ยวคลิปกันต่อเทสฟังก็เดี๋ยวรอท้ายคลิป
โอเคครับผมขอบคุณจันต้อมด้วยละกันครับ
โอเคครับผม ครับ